ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายเรื่อง ทศพิธราชธรรม เป็นการกระทำมาตามลำดับ เพื่อ มหาชน ตามรอยพระยุคลบาท ด้วยทศพิธราชธรรม ฝ่ายพระสกนิกร ทุกคน คำว่าพระราชา คือผู้ที่ทำให้ผู้อื่นร้องออกมาว่าพอใจพอใจ ดังที่ทราบกันอยู่แล้ว สำหรับมหาชนเป็นผู้ดำเนินตาม เพื่อให้เกิดการมีฝามีตัวถูกฝาถูกตัว และความพอใจก็จะมีความหมายถึงที่สุด เกิดมี รากฐานแห่งศีลธรรมอันมั่นคงของประเทศชาติ อย่างสูงสุด ที่นี้จะพิจารณากันต่อไป ถึงเรื่องทศพิธราชธรรม ข้อที่จะบรรยายในวันนี้คือการบริจาค มีคำท่องที่คล่องปากว่าทานังสีลังปริจจาคังอาชวังมัชวังตะปังอโกทังอวิหิงสัญจะขันตินจะอวิโรธนัง ทานังสีลังปริจจาคัง คือหัวข้อธรรมที่จะได้อธิบายในวันนี้ บริจาค เป็นคู่กันกับทานแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เราใช้พูดสับสนปนเปกัน ไม่สำเร็จประโยชน์ จึงขอให้แยกให้เห็นชัดว่ามันต่างกันอย่างไร ทานนั้นสละสิ่งของ ในภายนอก แล้วก็มีผู้รับ บริจาคนั้น สละสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในตนในภายใน จึงเป็นนามธรรมไม่ต้องมีใครรับแล้วก็ไม่มีใครอยากรับ คือการสละตัวกูของกูออกไป ความยึดมั่นถือมั่นอันเลวร้ายว่าตัวกูของกู เป็นเหตุให้เกิด หาความเห็นแก่ตัว และเกิดโรคจิต เรียกว่ามันเป็นปัจจัยแห่งโรคจิต จะต้องสละปัจจัยแห่งโรคจิตนี้ออกไปเสียให้ได้ด้วยการบริจาค ทานผูกพันกันในภายนอกหวังผลว่าจะได้ความเป็นมิตรไมตรีจะได้ บุญรูปสวย รวยทรัพย์จะได้เกิดในสวรรค์เป็นต้นอย่างนี้ก็เป็นทาน ถ้าเป็นการบริจาคก็คือการบริจาคกิเลสออกไปออกไป ให้ตัวกูมันหมดไปให้มันเกลี้ยงเกลาจากตัวกูไม่มีกิเลสใดๆเหลืออยู่แม้แต่ความเครียดสักนิดหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยแห่งโรคจิต ผู้บริจาคสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในใจนั่น ยังจะเป็นเหมือนกับผู้ล้างบาปออกอยู่ตลอดเวลา มีคำเรียกในพระบาลีว่าโทวนะน้ำล้างบาปวิเรจนะยาถ่ายวมนะยาให้อาเจียน เหล่านี้หมายถึงการสละสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในตน ออกไปจากตนทั้งนั้น ละสัมมาทิฏฐิละมิจฉาทิฏฐิเสียแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ ละมิจฉาสังกัปปะเสียก็มีสัมมาสังกัปปะ ละมิจฉาวาจาเสียก็มีสัมมาวาจา ละมิจฉากัมมันตะเสียก็มีสัมมากัมมันตะ ละมิจฉาอาชีวะเสียก็มีสัมมาอาชีวะ แล้วก็ละ มิจฉาวายามะเสียมีสัมมาวายามะ มีละสัมมาสติละมิจฉาสติเสียมีสัมมาสติ ละมิจฉาสมาธิเสียมีสัมมาสมาธิ แล้วก็เกิดสัมมาญาณะ ความรู้ถูกต้องละมิจฉาญาณะเสีย แล้วก็เกิดสัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติหลุดพ้นโดยชอบโดยถูกต้องโดยประการทั้งปวง ไม่ใช่หลุดพ้นอย่างพวกมิจฉาทิฏฐิเขาพูดกัน ดูดีเถิดละความเห็นแก่ตัว ละทิฏฐิมานะ ละกามนันทิ ละการอาฆาตมาตร้าย ละการมุ่งหมายกอบโกยประโยชน์ของผู้อื่น ลักลวงประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวอย่างนี้แหละเรียกว่าบริจาค โดยแท้จริง ถ้าจะละถึง หมด ทั้งอุปกิเลสทั้ง16ประการที่ศึกษากันอยู่ทั่วไปโดยรายละเอียด ก็ยิ่งเป็นการสมบูรณ์ ละ ความเป็นผิด คือมิจฉามิจฉามิจฉา เหล่านี้ออกไปออกไป แล้วก็ไม่บิดพลิ้ว ในหน้าที่ ทำหน้าที่ ที่ถูกต้องแก่ความรอดพ้นอยู่ได้ โดยไม่มีอะไรมาขัดขวางเพราะว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนั้นเราได้บริจาคออกไปหมดแล้ว ขอสรุปความสั้นๆว่าเมื่อมีตัวกูของกู เป็นอุปาทานอันลึกซึ้งอยู่แล้วก็มีกิเลสคือความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวขอให้สนใจคำนี้เถิดเพราะว่า โลกกำลังจะวินาศ มันอยู่ด้วยสิ่งนี้ โลก มีคนครอง ด้วยความเห็นแก่ตัวแม้จะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอะไรก็ตาม มันมีแต่เรื่องเห็นแก่ตัวมันเลยพูดกันไม่รู้เรื่องมันเลยตกลงกันไม่ได้ ในการที่จะสร้างสันติภาพให้แก่โลก ขอให้บริจาคความเห็นแก่ตัวออกไปเสียเท่านั้น มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ นายทุนก็เห็นแก่ตัวกรรมกรก็เห็นแก่ตัว แล้วก็สงวนความเห็นแก่ตัวอย่างเครียดครัด มันก็ไม่มีความถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ที่จะทำให้เกิดสันติสุขสันติภาพได้ เพราะเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำไปตามกิเลสของตัวโดยกันทั้งนั้น ประชาธิปไตยชนิดไหนถ้ายังเห็นแก่ตัวอยู่ก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น ประชาธิปไตยแบบเสรีนายทุนหรือประชาธิปไตยแบบชนกรรมาชีพกรรมกร ถ้ามีความเห็นแก่ตัวอยู่แล้วล้วนแต่เป็นผลร้ายกาจ แก่สันติภาพของโลกด้วยกันทั้งนั้น ประชาชน เห็นแก่ตัวยิ่งกว่าเห็นแก่ชาตินี่ก็ยังมีอยู่มาก นักการเมือง เห็นแก่ตัวยิ่งกว่าเห็นแก่ชาติก็มีอยู่โดยมาก นักการเมืองเห็นแก่ตัวเห็นแก่พรรคของตัวโดยไม่เห็น แก่ชาติ ก็โต้แย้งทัดทาน กระทำการหมายมั่นไปแต่เพื่อประโยชน์ของตัวหรือของพรรคของตัวอย่างนี้มันไม่มีทางที่จะเป็นไปเพื่อ สันติภาพ ในบางกรณี หรือในบางที่บางแห่งซึ่งไม่ขอระบุแต่ว่าได้มีอยู่จริง คือรัฐบาลกับฝ่ายค้านต่างก็ฟาดฟันกันด้วยความเห็นแก่ตัว รัฐบาล กับรัฐสภาในบางคราวก็ ดูจะพูดกันแต่เรื่อง เห็นแก่ตัวของแต่ละฝ่ายโดยไม่ อาจจะปรองดองใดๆกันได้นี่ก็เพราะ ความเห็นแก่ตัว ในที่สุด มามุ่งกันทำลายความเห็นแก่ตัว เพิกถอนความเห็นแก่ตัวด้วยการบริจาคโดยแท้จริงโดยถือธรรมะเป็นหลัก ถือกฎของธรรมชาติเป็นหลักที่ว่าถ้ายังเห็นแก่ตัวอยู่แล้วมันสร้างสันติภาพไม่ได้ มันก็จะหาประโยชน์ของตนบนประโยชน์ของผู้อื่นอยู่เรื่อยไปมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเห็นแก่ตัวแล้วจะมีสันติภาพ พอสักว่า ไม่เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ผู้อื่นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้เราไม่เห็นแก่ผู้อื่นหรือไม่เห็นแก่ความถูกต้องไม่เห็นแก่ความเป็นธรรม เพราะมีความเห็นแก่ตัว หนาแน่นมากเกินไป พอไม่เห็นแก่ตัวก็จะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ขอให้นึกถึงคำว่าอัตโนมัติ เมื่อไม่เห็นแก่ตัวก็จะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ จะเห็นแก่ธรรมะหรือความถูกต้อง โดยอัตโนมัติหมดความเห็นแก่ตัวในโลกแล้ว นายทุนกระดาษทรัพย์ก็จะหายไปจะเหลืออยู่แต่เศรษฐีใจบุญ คือคนมั่งมีที่เอาส่วนเกิน แห่งทรัพย์สมบัติ ความสุขของตัวนั้นออกตั้งเป็นโรงทานเพื่อให้โรงทาน หล่อเลี้ยง ผู้ยากจนนักบวชบรรพชิตหรือผู้ที่ควรจะหล่อเลี้ยงโดยทั่วไป อย่างนี้เรียกว่าเศรษฐีใจบุญ แต่ถ้าคนมั่งมีใช้ทรัพย์ของตนของตน เพื่อประโยชน์แก่การที่จะ ดูดทรัพย์ เอาประโยชน์ของผู้อื่นอย่างลึกลับซับซ้อน ง่ายได้เหมือนกระดาษซับซึ่งซับน้ำซับน้ำหมึกใครๆก็เห็น นายทุนกระดาษซับจะใช้กลอุบายดูดซับประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตน โดยทำนองนั้นจึงขอเรียกในที่นี้ว่านายทุนกระดาษซับ พอหมดความเห็นแก่ตัวออกไปเท่านั้นแหละ นายทุนกระดาษซับก็เกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อไม่มีนายทุนกรรมกรก็สลายเมื่อไม่มีนายทุนคอมมิวนิสต์ก็สลายตัวเองโดยไม่ต้องปราบ คอยคิดปราบคอมมิวนิสต์โดยชนิดที่อย่ามีนายทุนขึ้นมาในโลกเถิด คอมมิวนิสต์ก็จะตายเองไม่ต้องปราบจะสลายตัวเอง เดี๋ยวนี้ถ้ายังมีนายทุนกระดาษซับอยู่เรื่อยๆไปก็เป็นธรรมดาที่มันจะต้องเกิดคอมมิวนิสต์ แล้วมันก็เป็นการสมควรฝ่ายมนุษย์อีกพวกหนึ่งซึ่งยากจนข้นแค้น แล้วมันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีการต่อสู้ ผู้ที่ ยึดถือยึดครองประโยชน์ของตัวที่ควรจะได้แก่ตัวไว้มากเกินไป นายทุนกระดาษทรัพย์ชนิดนี้ก็จะหายไป เศรษฐีใจบุญก็จะเกิดขึ้นแทน กรรมกรทั้งหลายก็จะกลายเป็นลูกหลานผู้กตัญญูของเศรษฐีใจบุญ มีส่วนร่วมในการบริจาคทานตามหลักการของเศรษฐี ในยุคที่ไม่มีนายทุนกระดาษทรัพย์มีแต่เศรษฐีใจบุญ ก็เลี้ยงข้าทาสกรรมกรไว้มากมาย ผลิตด้วยกัน กินอยู่ด้วยกัน ไปวัดด้วยกันทำบุญด้วยกัน และมีความเห็นร่วมเป็นอันเดียวกันว่าทรัพย์ที่เหลือนั้นจะตั้งโรงทาน เศรษฐีแท้จริงก็มีโรงทานและมีหลายๆโรง กรรมกรก็รู้สึกว่าทำเงินให้เศรษฐีนี่ก็เพื่อตั้งโรงทานเป็นการได้บุญด้วย ไม่มีนายทุนกระดาษทรัพย์อย่างนี้แล้วคอมมิวนิสต์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เหลืออยู่แต่กรรมกร ชนิดเป็นลูกหลานผู้กตัญญูมีส่วนร่วมในการบำเพ็ญทาน ทีนี้เรา จะกลับไปสู่ ยุคอย่างนั้นได้อย่างไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในที่นี้ขอบอกกล่าวถึงประโยชน์อานิสงส์อันสูงสุด แห่งความไม่เห็นแก่ตัว จะทำให้ นายทุนกระดาษทรัพย์หมดไปจากโลกด้วยการบริจาค จะทำให้กลายเป็นเศรษฐีใจบุญขึ้นมาเต็มโลกด้วยการบริจาค จะให้กรรมกรเป็นลูกหลานที่กตัญญูของเศรษฐีผู้ใจบุญ เสียสละอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์แห่งการเป็นอยู่ แล้วเอาส่วนที่เหลือมาตั้งโรงทานด้วยกัน นี่แหละคือผลของการบริจาคปริจาคัง ลองบริจาค กันทั่วไปหมด โลกนี้ก็เป็นโลกของพระศรีอารยเมตไตร โดยไม่ต้องสงสัย บริจาคนั่นมันไม่ใช่ให้ทานเพื่อเอาผลตอบแทน เพื่อสวยเพื่อรวยเพื่อมีชื่อเสียงเพื่อมีสวรรค์วิมานในเทวโลก ทานมันไปตามแบบนั้น รู้อย่างบริสุทธิ์ก็อยู่กันด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจาน แต่ก็ยังไม่สามารถจะครอบงำกิเลส ที่มาจากความเห็นแก่ตน ยังอยากดีกว่าสวยกว่ารวยกว่าอะไรกว่าอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ได้ทำด้วย ความที่ไม่หวังอะไรตอบแทนแต่หวังอะไรตอบแทนอยู่ตลอดเวลา ทาน สละสิ่งของภายนอกหวังของตอบแทน บริจาค ตอบแทนภายในด้วยสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในภายในซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยแห่งโรคจิตโรคประสาทไปเสียทั้งนั้น และไม่ต้องมีผู้รับหรอกดูดีๆมันน่าหัวให้ใครจะเอากิเลสเอาไว้ให้ใครใครมันจะเอา ทานกับบริจาคต่างกันคนละทิศทางอย่างนี้ขอให้สนใจในคำว่าบริจาคบริจาค อย่างถูกต้องเถิด ขอออก ความคิดเห็นถึงการที่จะกำจัดความเห็นแก่ตนออกไปจากโลก นี่ขอให้ทุกคนร่วมมือกันบริจาคบริจาคความเห็นแก่ตน บริจาคสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในจิตใจมีแล้วเป็นปัจจัยแห่งโรคจิต โดยขอให้ศาสนาทุกๆศาสนาไม่ว่าศาสนาไหน มาร่วมมือกันมาร่วมมือกัน ก็ทำให้สมาชิกแห่งศาสนานั้นๆหมดความเห็นแก่ตัว ไม่มัวขัดแย้งกันแม้แต่ในระหว่างศาสนา และยังพร้อมเพรียงกันที่จะอบรมสั่งสอนสมาชิกแห่งศาสนา ให้ไม่เห็นแก่ตัว ทุกศาสนามีหัวใจแห่งศาสนา เพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวด้วยกันทุกศาสนา ถ้าเป็นศาสนามีพระเจ้า ก็ถือว่าพระเจ้าต้องการไม่เห็นแก่ตัวต้องการให้เห็นแก่พระเจ้าอะไรอะไรก็เอาไปมอบให้แก่ พระเจ้าเสียอย่าเอามาเป็นตัวกูของกูอันนี้ก็ยังทำได้ ศาสนานั้นๆก็มีวิธีการตามแบบนั้นๆส่วนพุทธศาสนาเรา มีความสอนเรื่องมันไม่มีตัวมันไม่มีตน มันเป็นความว่างจากตัวตนมีแต่สิ่งที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ สรุปความว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่มีตัวไม่มีตน เมื่อไม่มีตัวไม่มีตนโดยแท้จริงแล้ว มันจะเห็นแก่ตนได้อย่างไร คิดดูเองก็แล้วกัน ข้อนี้ ก็คือไม่เห็นแก่ตนแล้วก็เห็นแก่ธรรมะเห็นแก่ธรรมะ ธรรมะแปลว่าหน้าที่หน้าที่ ที่ถูกต้องแก่ความรอด ธรรมะธรรมะคำนี้เขาพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ธรรมะธรรมะของคำสั่งธรรมะคำสั่งสอนของผู้สอนเหล่านั้นเหล่านั้นหมายถึงหน้าที่ ที่เกิดมีมนุษย์คนแรกสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่หน้าที่นี่สำคัญที่สุดไม่ทำก็คือตาย ยังมาบอกเพื่อนฝูงเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายว่ามีสิ่งสำคัญสูงสุดคือ ธรรมะหรือหน้าที่ในภาษาไทยธรรมะในภาษาอินเดียโบราณ ธรรมะคือการกระทำหน้าที่ไม่ใช่อยู่เฉยแล้วก็ทำอย่างถูกต้อง แล้วก็ทำอย่างที่เรียกว่าเป็นไปเพื่อความรอด ไม่ใช่เพื่อสร้างความวิบัติวินาศขึ้นมาเพราะความเห็นแก่ตัว หน้าที่นี้เป็นสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงเคารพ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังมีสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงเคารพ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ท่านสงสัยขึ้นมาว่าจะเคารพใคร ในที่สุด ตกลงพระทัยเคารพหน้าที่เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าเคารพหน้าที่ของพระพุทธเจ้า คือหน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความรอดพ้น ท่านมีหน้าที่ที่จะสอนผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้คือสอนให้รู้จักหน้าที่ ที่ถูกต้องเพื่อความรอดพ้นอันสูงสุดดังนั้นจึงสอนต่อยอดที่เขาสอนกันอยู่แล้วเรื่องหน้าที่ต่ำๆนั่นน่ะ หรือกลางๆก็ดีให้สูงสุดขึ้นไปจนถึงกับหมดความเห็นแก่ตัวตนไม่เห็นแก่ตัวตนเป็นพระอรหันต์อย่างที่รู้กัน ท่านสอนหน้าที่อันดับสูงสุดและท่านก็เคารพหน้าที่อย่างเหลือประมาณ อย่างเราจะมองดูกันว่า ก่อนรุ่งพระพุทธเจ้าใคร่ครวญว่าวันนี้จะไปโปรดใครให้สำเร็จประโยชน์ก็เห็นอยู่ทุกวัน พอรุ่งเช้าก็ไปทางนั้นไปหมู่บ้านชาวนาไปหมู่บ้านคนร่ำรวยแม้กระทั่งไปในสำนักเดรัจฉีอื่นซึ่งไม่ใช่พุทธศาสนาเรียกว่าเดรัจฉีอื่นก็มี จนได้เกิดการ พูดจาสนทนาได้รับประโยชน์ตามที่พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมาย แม้จะไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเพราะทรงมุ่งหมายถึงที่สุดทำดีถึงที่สุดแต่ที่บันทึกอยู่ในที่ทั่วไปปรากฏว่าประสบความสำเร็จ ครั้น เที่ยงแล้วพักผ่อนแล้วหน่อยหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายก็สอน ประชาชนที่ไปหาถึงที่วัดตลอดบ่ายตลอดเย็น พอค่ำลงก็สอนภิกษุสามเณรประจำวัด พอดึกก็สอนเทวดาซึ่งกล่าวไว้ว่าเทวดาราชามหากษัตริย์ทั้งหลายก็ดี ราชา เทวดาจากสวรรค์ก็ดีล้วนแต่มาเวลาเที่ยงคืนทั้งนั้น อย่างเช่น สามัญญผลสูตรนี่อ่านดู มีพระราชา ยกกองทัพเพลิงคบเพลิงไปถวายไปทูลถามปัญหา เมื่อเสร็จแก้ปัญหาเทวดาพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ถึงเวลาที่จะเล็งญาณสอนโลกส่องตรวจดูโลกอีกวันนี้จะไป สอนใครที่ไหนนี่ถืออย่างนี้เป็นกิจจลักษณะโดยแน่นอนจะมีเหตุขัดขวางบ้างนั่นก็เป็นธรรมดาแต่ถือเป็นหลักปฏิบัติอย่างนี้เป็นแน่นอนตามตำนานที่ปรากฏอยู่ ขอให้สังเกตดูว่าวันนี้ค่ำลงจะปรินิพพานอยู่แล้ว ตอนกลางวันยังเสด็จดำเนินเป็นโยชน์โยชน์ พูดง่ายๆคนจะตายอยู่หยกๆคืนนี้แล้วยังกลางวันยังเดินเนินทำหน้าที่ตามหน้าที่อยู่เป็นโยชน์โยชน์ พอถึงเวลาค่ำที่จะปรินิพพานอยู่แล้วก็ยังโปรดปริพาชก อีกคนหนึ่งเข้ามาทูลถามเข้ามาขอความ ช่วยเหลือพระสงฆ์ทั้งหลายห้ามว่าอย่ามากวนอย่ามากวนจะปรินิพพานอยู่แล้ว ท่านยังไม่ยอมท่านจึงบอกว่าเข้ามาเอาเข้ามาเอาตัวเข้ามา นี่ก็ตรัสสอนปริพาชกนั่นจนสำเร็จประโยชน์จนได้เป็นพระอรหันต์ นี่เรียกว่าท่านทำหน้าที่ถึงวินาทีสุดท้ายอย่างนี้พวกเราทำกันหรือเปล่า ถ้าพวกเราทำหน้าที่กันครบวงจรอย่างนี้ ตลอดวินาทีสุดท้ายอย่างนี้ ก็หมายความว่าได้บริจาคความเห็นแก่ตัวออกไปหมดสิ้น บริจาคบริจาคบริจาคความเห็นแก่ตัว คือความรู้สึกที่ไม่ควรจะมีอยู่ในใจออกไปเสียจนหมดสิ้น ขอให้สนใจคำว่าบริจาคบริจาคอันเป็นทศพิธราชธรรมข้อที่3เป็นการบริจาคภายใน ทำให้การบริจาคภายนอกเป็นของบริสุทธิ์ ให้คนที่บริจาคทานจะซื้อสวรรค์วิมานตักบาตรช้อนหนึ่งเอาวิมานหลังหนึ่งก็จะได้หยุดคิดอย่างนั้น คิดแต่จะบริจาคความเห็นแก่ตนออกไปด้วยการบริจาคของภายนอก ด้วยความหวังจะทำลายความเห็นแก่ตัวในภายในออกไปนี่มันจึงบริสุทธิ์ ทานภายนอกบริสุทธิ์เพราะมีการบริจาคในภายใน ทานยังมีส่วนแห่งความเห็นแก่ตัวมีตัวผู้ให้มีตัวผู้รับมันมีตัวกันทั้งสองฝ่าย ถ้าบริจาคต้องไม่มีตัวต้องไม่เห็นแก่ตัวต้องไม่มีตัวทั้งสองฝ่าย ก็เรียกว่า ต่างกันมาก บริจาคความไม่เห็นแก่ตัวออกไปออกไปออกไปก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวเหลือ บริจาคตัวตน ให้เขาบริจาคตัวตนด้วยการบริจาคตัวตน ก็มีผลถึงพระนิพพาน ในที่สุดแล้วจะเอาอะไรกันอีกเล่า การศึกษาจะช่วยได้มากถ้าในโลกนี้มีการศึกษา ให้เป็นมนุษย์ที่ถูกต้องคือไม่ทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วโลกนี้จะรอด เดี๋ยวนี้โลกยังมีการศึกษาที่เปรียบเหมือนสุนัขหางด้วน มีเพียงสองอย่างคือให้วิชาความรู้ฉลาด และให้วิชาอาชีพเพื่อไปทำกินให้ร่ำรวย แต่ไม่มีวิชาที่จะเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องคือบังคับความเห็นแก่ตัวอย่างถูกต้องอย่างสมกับความเป็นมนุษย์ซึ่งแปลว่าสัตว์ผู้มีใจสูง ถ้าการศึกษาของโลกสอนกันถึงการบริจาคบริจาคบริจาคความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวชนิดแล้ว โลกก็จะมีการศึกษาที่จะสมบูรณ์จะไม่เกิดปัญหายุ่งยากลำบากเพราะความเห็นแก่ตัว อย่างที่กำลังมีอยู่ในบัดนี้ หวุดหวิดเต็มทีแล้วที่จะใช้อาวุธอันร้ายกาจ ที่สุดนั่นน่ะออกทำลายล้างกันถ้าความเห็นแก่ตัวยังคงมีอยู่และแก่กล้าขึ้นไป สักวินาทีหนึ่งเขาก็จะอดกลั้นไว้ไม่ได้ ก็จะใช้อาวุธอันร้ายกาจนี้ทำลายล้างกันและโลกนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายสนใจในคำว่าความเห็นแก่ตัวอยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์นอนไม่หลับอยู่คนเดียวอึดอัดอยู่คนเดียว ความเห็นแก่ตัวพาดพิงไปถึงคนอื่นก็ทำลายบุคคลอื่นเอาเปรียบบุคคลอื่น ความเห็นแก่ตัวเป็นไปทั่วโลกโลกนี้ก็เป็นโลกของความเห็นแก่ตัว แบ่งออกเป็นซีกๆส่วนๆแล้วก็ปะทะคารมกันด้วยเรื่องความเห็นแก่ตัว เป็นเวทีแห่งประกวดการเห็นแก่ตัวกันเท่านั้นเอง เชื่อว่าไม่อาจจะสร้างสันติภาพใดๆขึ้นมาได้ สรุปความแล้ว ถือเป็นหลักได้ว่า ทานไม่ใช่บริจาค คือมันเป็นของภายในของภายนอกเป็นของทางวัตถุเป็นของทางจิตใจ ทานยังมีตัวของตัวอยู่ทั้งสองฝ่ายอย่างซ่อนเร้นต้องการประโยชน์ตอบแทนและต้องตอบแทนอย่างนี้เป็นต้น บริจาคเป็นรากฐานของทานที่แท้จริงให้ทานบริสุทธิ์คือบริจาคขึ้นมากลายเป็นบริจาคขึ้นมา บริจาคจะทำให้ทานทุกๆอย่างกลายเป็นถูกต้องคือเป็นบริจาคขึ้นมา ขอ ให้ ทุกคนสนใจในการทำลายความเห็นแก่ตัวศัตรูอันร้ายกาจทั้งของมนุษย์และเทวดา มนุษย์ก็ทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวเทวดาก็ทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวซึ่งก็มีเรื่องราวชัดเจนอยู่ในเรื่องราวนั้นๆว่าเทวดาก็ทะเลาะกัน เพราะความเห็นแก่ตัว จงเป็นไทยจากความเห็นแก่ตัวคือเป็นไทยจากกิเลสข้อนี้ด้วยการบริจาคอันนี้แล้วไทยก็จะเป็นไทย สมชื่อ มีอิสระที่จะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มี วิกฤตการณ์เลวร้าย ใดๆเกิดขึ้นมาได้ เป็นไทยจากความเห็นแก่ตัว นั่นคือบริจาค เป็นไทยแล้วก็สามารถทำ สิ่งที่ถูกต้องได้ จะละอบายมุขได้จะละความเกียจคร้านความเลวไหลไม่มีงานทำได้ จะละได้ทุกอย่างทุกอย่างที่เกิดมาจากความเห็นแก่ตัว หวังว่าท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบริจาคนี้ และชวนการบริจาคให้กลายเป็นสิ่งประจำใจทำอะไรเป็นไปเพื่อลดความเห็นแก่ตัวจนไม่มีตัวเหลือจนไปสู่พระนิพพาน แม้อยู่ในโลกนี้ก็ดำเนินกิจการในหน้าที่อยู่ได้เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ